ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของโลกในยุคปัจจุบัน ทั้งทางเทคโนโลยี การสื่อสาร และวิทยาการใหม่ แต่ยังคงมีปัญหาใหญ่ที่เพิ่มขึ้นทุกประเทศทั่วโลก คือปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านโนนงิ้ว ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 มีเขตพื้นที่ให้บริการ 1 หมู่บ้านคือ บ้านโนนงิ้ว หมู่ที่ 4 บริหารงานโดย นายสุเทพ กะการดี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 7 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนรวมกันทั้งสิ้น 44 คน โรงเรียนบ้านโนนงิ้วได้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ทางด้านวิชาการ กิจกรรม กีฬา และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แต่จากปัญหาส่วนใหญ่ที่พบในผู้เรียนคือ ผู้ปกครองไปทำงานที่ต่างจังหวัด ผู้เรียนอาศัยอยู่กับตายายหรือเพียงลำพัง ทำให้สามารถถูกชักจูงไปสู่อบายมุขได้ง่าย อีกทั้งสื่อโซเชียลในปัจจุบันที่มีอิทธิพลอย่างมากกับเด็กไทย จึงเกิดการเลียนแบบและปฏิบัติตาม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว จึงได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แบ่งเป็น 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม และ 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวได้ระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนได้จัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกภาคเรียน มีการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ 7 มาตรการ โดยจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มีการดำเนินการเพื่อป้องกันได้แก่ การจัดสภาพแวดล้อม ติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน ห้องน้ำ สอดแทรกองค์ความรู้การป้องกันยาเสพติด ผ่านป้ายนิเทศในห้องเรียนทุกชั้นเรียน จัดกิจกรรมอบรมศีลธรรมประจำวัน ผ่านกิจกรรมจิตศึกษาชินสาสมาธิ ซึ่งเป็นโครงการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท เน้นให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติตนให้ถูกต้อง โดยใช้นิทานจิตศึกษา บอดี้สแกน และการทบทวนบทเรียน การมีส่วนร่วมของนักเรียนได้แก่ การจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันยาเสพติดรอบชุมชน เนื่องในวันยาเสพติดโลก และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อห่างไกลยาเสพติด เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมลูกเสือทำความดีต่อต้านยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลรายบุคคล จัดทำแบบเยี่ยมบ้าน มีการคัดกรองผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอทุกภาคเรียน ได้รับความร่วมมือจากตำรวจภูธรอำเภอจอมพระ ในกิจกรรมตำรวจแด ผลการคัดกรองโดยโรงเรียนพบว่ายังไม่มีนักเรียนมีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการคลินิกเสมารักษ์ มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อไปยังหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขและหน่วยงานอื่น มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา และคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว และรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้ดำเนินการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข ได้รับการร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และตำรวจภูธรอำเภอจอมพระในการกำกับดูแล ผลการดำเนินงานไม่พบการแจ้งเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขร้อยละ 100 มีการรายงานให้ผู้บริหารทราบภาคเรียนละ 1 ครั้ง และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการประกาศนโยบาย ยุทธศาสตร์ มีแผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีความร่วมมือกับหน่วยงาน และประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น การทำข้อตกลง MOU ระหว่างโรงเรียน สถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมพระ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสนิท จากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว เป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินการในปีการศึกษา 2567 ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. เกียรติบัตรการดำเนินกิจกรรมการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติดในนักเรียน ร่วมกับครูตำรวจแด สถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมพระ 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเซปักตะกร้อหญิง กีฬาเครือข่ายแบบบูรณาการจอมพระ 2 ปีการศึกษา 2567 3. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันแอโรบิก โดยตัวแทนนักเรียน 10 คน เข้าร่วมการแข่งขันในงานมหัศจรรย์ของดีวิถีจอมพระ ปีพ.ศ. 2568 4. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันคีตศิลป์มวยไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเครือข่าย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ระดับเขต 5. รางวัลชนะเลิศ สเก็ตดีไซน์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเครือข่าย การดำเนินโครงงานห้องเรียนสีขาว โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คือ โครงงานคำขวัญป้องกันภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อให้ผู้เรียนใช้องค์ความรู้ในรายวิชาภาษาไทย แต่งคำขวัญรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา และนำไปใช้ประโยชน์เพื่อประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว
โนนงิ้วร่วมใจ ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า รักษาอนาคต
สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567